บางอย่างวิทยาศาสตร์มันไม่สามารถ อธิบายได้ลึกซึ้ง <laughs> ดิฉันก็เลยว่าก็ช่างมันเถอะถ้างั้นน่ะถ้าวิทยาศาสตร์ไม่สามารถอธิบายได้ลึกซึ้งก็ช่างมันเถอะเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าเวลาเรารับมาเนี่ยคือถ้าเราเห็นใบไม้สีเขียวเนี่ย มันก็ยังเป็นสีเขียวเหมือนเดิมมันไม่สามารถที่จะเป็นสีชมพูสีฟ้าสีอะไรได้โดยที่ใบไม้ใบเดียวเนี่ย การที่ดิฉันมามองแหวนแล้วเห็นหลายๆสี แล้วมันวิ่งเข้ามา แล้วทีเนี้ย สิ่งเดียวกันแต่มันเปลี่ยนสีหลายๆสีได้เนี่ยดิฉันก็เรียกว่า จะบอกว่า เป็นที่ระบบ ของแสงพระอาทิตย์ตกถูกวัตถุชนิดหนึ่งแล้วแปล่งประกายออกมาหลายๆสี แล้วทำไม เวลาเราไม่ได้มองวัตถุนั้นแล้วทำไมเวลาเรามองแขนมองขามองเสื้อช่วงที่เราฝึกอ่ะทำไมยังเห็นแสงอยู่ทำไมยังเห็นเป็นภาพอยู่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยบอกว่าวิทยาศาสตร์กับพุทธศาสนาบางอย่างวิทยาศาสตร์อธิบายได้ไม่ลึกซึ้งก็เลย ไม่รู้ค่ะเอาเป็นว่า วิทยาศาสตร์ยังตามพุทธศาสนาไม่ทันเอางี้ละกัน พุทธศาสตร์เราจะลึกซึ้งแล้วก็ถ้าใครปฏิบัติได้ จะเข้าใจ จะ <laughs> อิ่มเอมจะมันหลายอย่างอะค่ะดิฉันก็พูดไม่ถูกเลย เอาเป็นว่าไปลองทำดูนะคะไปลองปฏิบัติดูก็เหมือนบางคนแล้วแต่ถนัดเนาะเหมือนดิฉันบอกน้องสาวว่าเอ้ยเนี่ยเราเห็นแบบนี้เธอไปฝึกสิน้องสาวก็มีแบบเหมือนกันนะสาวบอกว่าไม่เอายายไม่ชอบ แสง ไม่เอายายไม่ชอบ หนูไม่ชอบแบบเนี้ยหนูไม่ชอบฝึกกสิณแบบนี้บอกว่าเอ้า มีงี้ด้วยเพราะว่าปกติแล้วดิฉันเป็นคนที่ชอบฝึกแบบเนี้ยดิฉันเป็นคนที่ชอบฝึกฤทธิ์คือแล้วแต่จริตของแต่ละคนจริงๆอะไรที่เราเคยทำ มาในชาตินี้เราก็จะชอบมาเห็นมาเจอเราก็จะชอบในการฝึกต่อๆไปอะไรเงี้ยค่ะ โอเค <laughs> จบเรื่องนี้เนาะ ก็อาจจะพูดติดขัดบ้างนะคะก็คือวันนี้ตื่นเต้นมากเลยไม่รู้เป็นอะไรเหมือนมีใครมาเอาแบบไฟมาจี้ว่าไปทำคลิปสิไปทำคลิปสิ <laughs> น่าจะมีหลายพลังงานส่งมาก็คือเหมือนแบบเราไม่ได้ลงหลายวันแล้วนะคะอะไรประมาณเนี้ย โอเคแล้วทีเนี้ยจะเล่าเรื่องนี้แหละเรื่องพี่คนนี้ให้ฟังเข้าเรื่องแล้วละกัน เป็นการพี่คนเนี้ยเป็นบทเรียนให้ดิฉันแบบ เป็นบทเรียนให้ดิฉัน มีจิตใจตั้งมั่นในการมาทำคลิปมากๆเลย แกเข้ามาดูคลิปดิฉันใน ดิฉันว่าน่าจะช่วงหนึ่งเพราะเห็นชื่อแกบอกว่าอนุโมทนาสาธุครับอนุโมทนาสาธุครับไม่เขียนอะไรนะคะ วันหนึ่งแกมาเขียนบอกว่าคุณนาฏผมจะติดต่อคุณนาฏได้ทางไหนดิฉันก็เลยให้แอปหนึ่งไปติดต่อกับฉันคือให้ช่องทางหนึ่งไปที่ติดต่อกับดิฉันแกบอกว่าผมมาแอดคุณไม่ได้ ดิฉันก็ไปดู ไลน์ตัวเดิมของตัวเองเนี่ย ID ไลน์เนี่ยไปให้แล้วก็ดูก็เลยบอกว่าแกบอกว่าก็ไปดูไปเช็คดูก็ถูกต้องนะที่ดิฉันส่งให้แกไปแกบอกว่าแก add พยายาม add ไม่ได้แกก็เลยทิ้งเบอร์โทรให้ ปกติแล้วเนี่ยดิฉันจะไม่คุยตอบปัญหาทางไลน์เพราะว่าเอาไว้เฉพาะครอบครัวเดี๋ยวมันจะสับสนเนาะหลายช่องทาง ดิฉันก็คิดอยู่นะและดิฉันก็โอเค ดิฉันก็เลยไป add แกมาแกก็ถามว่า สวดยังไงครับ ดิฉันก็เขียนเขียนเขียนไปเขียนไปหมดเลยทำยังไงตั้งยังไงอธิษฐานยังไง แกก็บอกว่าขอบคุณครับเดี๋ยวผมเอาไปปฏิบัติเดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังถ้าได้ผลยังไง หายไปนานเลยช่วงหนึ่ง น่าจะไม่รู้ว่าถึงเดือนหรือเปล่านะคะแกกลับมาอีกแกบอกว่า ผมดีขึ้นแล้วนะครับ เราก็ บอกว่าอนุโมทนาสาธุค่ะขอปฏิบัติไปเรื่อยๆนะคะ ถามว่าถามแกไหมว่าแกเป็นอะไรไม่กล้าถามเพราะปกติจะเป็นคนที่ ไม่ค่อยลงลึก ไม่ใช่ว่าไม่สนใจนะคะสนใจแต่เราไม่กล้าไปถามว่าอะไรยังไงคุณเป็นอะไรเหรอคุณคือเราไม่อยากรู้ background แล้วมาเดาคือ แต่ว่า รู้ว่าแกดีและคิดว่าสักวันหนึ่งแกจะเล่าให้เราฟังเองว่าแกเป็นอะไรก็คือคิดนะคะคิดว่าแกคงเล่าให้เราฟังเองแหละไม่กล้าถามว่าเขาเป็นอะไรยังไง แต่คิดแบบว่าเอ๊ะหรือว่าแกอกหักว่า <laughs> หรือว่าแกอกหักกับปัญหาครอบครัวหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแกมีปัญหากับ แม่บ้าน แยกกันอยู่หรืออะไรอย่างเงี้ย <laughs> ผู้ชายนะคะเราก็ไม่รู้เราก็คิดเดาไป แต่ไม่ถามแล้วทีเนี้ย แต่ว่าเดี๋ยวย้อนกลับไปวันแรกที่แก มาขอน่ะ แกบอกว่าโอเคครับเดี๋ยวผมปฏิบัติและได้ผลยังไงผมมาเล่าให้ฟังดิฉันบอกว่าพ่อคะขอให้พ่อ จงโปรด ช่วยผู้ชายคนนี้ด้วยเถิดให้เขา เห็นให้เขารู้ใน ศาสตร์ให้เขาได้เข้าใจให้เขาสัมผัสได้เองในศาสตร์ของพ่ออะไรเงี้ยโปรดช่วยเขาด้วยเถิดเพื่อให้เขาได้มีชีวิต ในการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบปฏิบัติธรรมอะไรเงี้ยคือคิดนะคะแต่ว่าเราไม่รู้หรอกว่าเขาเป็นอะไรแต่แค่เราอยากให้เขาได้สัมผัส ในสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราสัมผัสได้แล้วเรามาเล่าให้ท่านฟังเนี่ยค่ะและทีเนี้ย หลังจากครั้งที่สองที่แกส่งมาว่าผมดีขึ้นแล้วครั้งที่สาม นานอีกสักระยะหนึ่งแกบอกว่า ผมดีขึ้นแล้วนะครับตอนนี้ผม เดินตอนนี้ผมแบบเกือบเป็นปกติแล้ว แกบอกว่า ครูครับ แกบอกว่าครูครับการทำน้ำมนต์ต้องทำยังไงครับ ดิฉันก็เลยบอกแกไปแล้วทีเนี้ย แกเรียกดิฉันครูดิฉันก็สะดุดตึกนิดนึงอยู่และดิฉันก็เลยบอกว่าพี่เป็นอะไรคะ เขาก็เลยหลังจากที่บอกวิธีการทำน้ำมนต์ไปแล้วก็ถามว่าพี่เป็นอะไรคะเขาเลยบอกว่าเขาเป็นอัมพาตครึ่งซีก เขาเดินไม่ได้ แล้วทีนี้ เขาก็เลยดิฉันถามว่าไปหาหมอหรือยังนะถ้าจำได้ดิฉันคิดว่าดิฉันถามอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเขาไปหาหมอแล้วหมอก็แนะนำให้ทำกายภาพบำบัดแต่ว่าเขาแบบ เขาก็ทำดิฉันก็เลยว่างั้นก็ทำกายภาพบำบัดนะคะพี่เขาเลยบอกว่าอ๋อตอนนี้ผมกลับมาวิ่งได้แทบปกติแล้วครับ ตอนนี้ ผมมาทำงานได้แล้วกลับมาทำงานได้แล้วกลับมาวิ่งออกกำลังกายได้แล้วอะไรเงี้ยดิฉันก็เลยว่าออกกำลังกายเบาๆนะคะอย่าวิ่งหักโหมมากอะไรเงี้ยเพราะว่าเราเพิ่งหายดีอะไรเงี้ย แกก็เลยบอกว่าผมขอบคุณครูมากเลยนะคะผมอ่ะไม่รู้จะขอบคุณยังไงผม คน ตอนนั้นน่ะเราไม่รู้ว่าจิตใจเขาน่ะตกมากขนาดไหน ว่าการที่เขาเดินไม่ได้เนี่ยคือจากคนที่ร่างกายปกตินะคะพูดถึงคนที่เคยทำงาน เดินได้ทำงานได้ปกติแล้วมาวันหนึ่งที่แบบมาเป็นอัมพาตเนี่ยครึ่งซีกอะไรอย่างเงี้ย แล้วเดินไม่ได้เนี่ยดิฉันคิดว่าแกคงจะแบบ จิตตกมากๆแล้ว เราช่วงนั้นที่เราไม่ได้ถามแกตั้งแต่เริ่มต้นน่ะ เราก็เลยไม่รู้ว่าความรู้สึกเขาณวันที่เขามาขอคาถาเราครั้งแรกน่ะ ขอคาถาวิธีปฏิบัติจากเราครั้งแรกน่ะ เขา ดาวที่สุดแหละเขาตกสุดๆแล้ว ไม่รู้ตอนนั้นแล้วทีเนี้ยแกบอกว่าผมไม่รู้จะขอบคุณครูยังไงผมปลื้มใจผมดีใจอะไรของแกประมาณเนี้ยนะคะดิฉันก็บอกว่าสงสัย <laughs> นี่คุณรู้ไหมคะดิฉันคิดอะไรดิฉันบอกว่าพี่คนนี้สงสัยแกส่ง message แกส่ง message หาผิดคนแน่เลยเพราะว่า แกเรียกเราว่าครูและเราทีเนี้ยดิฉันน่ะจะบอกทุกคนว่าอย่าเรียกดิฉันว่าครูนะคะดิฉันไม่ได้เก่ง ดิฉันแค่มาเล่าให้ฟังประสบการณ์ต่างๆแล้วก็มาแชร์ให้ฟังอาจจะ ไม่รู้ว่ายังไงเนาะก็คือเป็นการ คิดว่าการทำคลิปก็คือมาให้กำลังใจแต่ละคนในการปฏิบัติ ก็เลยพยายามบอกทุกคนว่าอย่าเรียกว่าครูนะคะเรียกคุณนาฏคุณนาฏอะไรก็ได้หรือเรียกนาฏอะไรก็ได้น้องนาฏพี่นาฏป้านาฏอะไรก็ได้ แล้วทีเนี้ยเราก็เลยว่าพี่คนนี้แกต้องส่งผิดคนแน่เลยเพราะว่า เราไม่เคยบอกให้ใครว่าเรียกว่าเราเป็นครูเพราะว่าแล้วทีเนี้ยศาสตร์หลวงปู่ดูเนี่ยจะมีหลายคนที่เรียกตัวเองว่าครูอาจารย์หรือว่าอะไรก็แล้วแต่แล้วก็เลยว่าสงสัยแกส่งผิดคนแน่เลยแต่ว่าไม่เป็นไรเรารู้วิธีในการทำอะไรแล้วก็บอกแกไปแล้วกัน ก็คิด แต่ว่าไม่ที่ถามว่าทำไมไม่ทักแกวันนั้นเพราะว่าเราคิดว่าถ้าเราทักแกว่าพี่ส่งผิดคนหรือเปล่าคะกลัวถ้าแกส่งผิดคนจริงกลัวแกหน้าแตกก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรรู้อะไรก็บอกไปเป็นการแชร์ความรู้กันไปเราก็ไม่ห่วงนะคะถ้าอะไรที่เรารู้ มีประโยชน์เนาะได้บุญด้วย ก็ <laughs> คลิปล่าสุดน่าจะล่าสุดแหละก่อนล่าสุดนิดนึงหรือยังไง แกมาบอกว่า สวัสดีครับ สวัสดีครับครู <laughs> ดิฉันก็เลยไปเขียนบอกว่า สวัสดีค่ะ อะไรนะดิฉันก็บอกว่าอย่าเรียกดิฉันว่าครูเลยค่ะดิฉันก็เป็นคนปกติเหมือนคุณนี่แหละ ตอนที่เห็นที่แกเรียกครูต้องคิดว่าสงสัยพี่คนนั้นแน่เลยจำไม่ได้ค่ะในชื่อใน YouTube กับชื่อที่เขาแอดเรามา